โย่สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม FIFA ONLINE 4 กันอีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ ว่าจะมาหาอะไรทำเปิดหน่อยละกันนะครับไม่ได้เปิดแพ็คอะไรมานานไม่ได้เติมกิจกรรมอะไรมานานละ เพราะว่าช่วงผมเติมไปค่อนข้างเกลือนะครับไม่ว่า กิจกรรมที่เขาจะคุ้มปานใดนะครับผม คนทั้งเซิร์ฟคุ้มอะแต่ผมทิ้งอยู่คนเดียวคิดแค่นี้ ไม่ว่าผมจะทำยังไงแต่ผมก็เจ๊งนะครับ ก็แบบเมื่อช่างแม่งก็เติมทีละนิดก็ได้วะเติมทีละน้อยนะครับผมเติมทีละน้อยเราจะได้ไม่เจ็บเยอะไง แต่ถ้าเราเติมทีละเยอะไอ้เหี้ยพอเจ็บมันเจ็บเยอะไง แต่พอคุ้มมันก็คุ้มไงแต่ผมไม่เคยคุ้มไง ก็ไม่เคยสัมผัสกับความคุ้มผมเลยก็บอกไม่ค่อยได้ว่า ถ้าคุ้มแล้วมันรู้สึกแบบไหน เคยได้แต่เกือบคุ้มได้บาโลครั้งนั้นแม่งก็ไม่ได้คุ้ม <laughs> ไปดูเงินที่ผมเติมเองจริงแม่งเติมไป 8,000 เลยค่ะ ได้บาโลตัวแสนล้านตัวเดียวมันจะคุ้มกับเหี้ยอะไรอะ โอเคช่วงนี้ฟีฟ่าก็เงียบๆด้วยนะผมว่าเพราะมันไม่ค่อยมีอะไรแล้ว นะเพราะว่าคนแบบบางคนก็เปิดได้ตัวดีๆกันไปเลยนะแต่ผมก็ไม่ได้เปิดได้ตัวเหี้ยอะไรเลย ช่วงนี้นะครับผม ก็ตามนั้นแหละ เดี๋ยวผมได้ไปอ่านคอมเมนต์อะไรจำไม่ได้ละ เดี๋ยวลองไปเปิดดูผมไปอ่านคอมเมนต์นะถ้าจำไม่ผิดมีคนบอกให้ทำแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น ไม่รู้จะพูดยังไงดีวะคือผมทำแบบอย่างที่ผมอยากดูอ่ะ ผมไม่อยากดูมันแบบไหนผมก็ไม่ทำแบบนั้นนะ ถ้าผมอยากเล่นแบบไหนผมก็เล่นแบบนั้นนะผมไม่รู้จะทำตามคนอื่นบอกไปทำไม ไม่ได้ไม่รับฟังนะแต่แบบ ก็อยากทำแบบนี้อ่ะ ผมไม่ได้แบบอะไรนะ คือแบบถ้าผมแบบอยากดังอยากรวยอยากมีตังค์จากเกมนี้จริงๆผมไม่มานั่งเล่นเกมฟีฟ่าหรอกผมไปทำเกมฟรีฟง Free Fire อะไรพวกนี้ผมว่าผมดังไปนานละไปทำสรุปดราม่าอะไรพวกนั้น ผมดังผมมีตังค์ใช้ไปนานแล้วจาก YouTube นะ แต่ผมอยากเล่นเกมนี้ไง ผมเลยมาเล่นเลยมาทำ ถือว่าผมเติมไปก็ผมได้ทำคลิปเล่นๆไปด้วย ก็อย่างน้อยผมก็ได้เก็บไว้ดูเองก็ตามนั้นแหละนะ ไม่รู้จะทำตามคนอื่นบอกไปทำไม นะครับผมโอเคครับผม เดี๋ยวเข้ามาดูในร้านค้ากันเลยดีกว่าวันนี้ก็บ่นมาเยอะละ นี่นะครับผมมีแพ็คมาใหม่นะครับผมเห็นปะ เป็นแพ็คอะไรบวก8โปรอะไรเมื่อกี้เต็มไปหมด <laughs> เดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนนี่ไง โปรเอ้าโอ้โหกูดูแป๊บเดียวมึงเลื่อนผ่านแล้ว เอ้า นี่นะ pro player นะครับผมแต่ผมเล่นไม่ได้เล่นหมดนะ ว่าจะเล่นสักแพ็คหนึ่งนะครับมีอยู่ 12,000 เอง มีอยู่ 12,000 ผมจะเล่นแพ็คนี้นะครับแพ็ค250 บาทเนี่ย โคตรคุ้มเดี๋ยวแพ็ค405เป็นไงนะเฮ้ยมีบวก8ชัวร์ๆเลยเหรอ โอเคก็น่าสนใจเหมือนกัน แต่วันนี้เดี๋ยวผมมารีวิวแพ็คไม่เรียกรีวิวดีกว่ามาเปิดแพ็คดีกว่า แพ็ค250 บาทนะครับผมดูดิ250 บาทเดี๋ยวนี้มีลุ้นการ์ดแบบโอ้โห บวก8 3ใบนะครับผมเงิน 1,000M นะครับผมดูดิ250 บาทนะเนี่ยยุคสมัยนี้นะครับผม แม่งผ่านมาไม่เท่าไหร่นะเนี่ยแม่งคุ้มขนาดนี้แล้วอ่ะ แต่จะพูดคุ้มก็ไม่ได้นะต้องมาเปิดกันดูก่อน อย่างน้อยๆขอบวก8สักตัวสัก10,000 M ก็ได้ละ โอเคเดี๋ยวเราไปเติมก่อนดีกว่ามี 12,000 ไม่พอนะ โอเคครับผมเติมกันเลย มา เติมเชลกันเลยดีกว่า เติมแบบน้อยๆนะครับผมก็เติมแบบ ไม่ได้เยอะอะไรนะครับผม ก็เติมไม่ได้เยอะก็เติมน้อยก็มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกัน โอเคครับผมมา แลกไปเลยแล้วกันเติมแค่150 บาทอีก โอเค กดไป100 บาทนะครับผมแล้วก็150อีก50 บาท นานๆเติมครั้งไม่ไหวผมเติมมันเจ๊งทุกครั้งเลยอ่ะ ไม่เคยได้สัมผัสกับความคุ้มผมก็ไม่รู้จะเติมไปเพื่ออะไรนะครับแบบนั้น โอเคได้ของแลกเชลวัน100 <laughs> เดี๋ยวนี้มาเปิดของแลกเชล100 บาทแล้วอ่ะ โอเคครับผมมาซื้อกันเลย ตังมีอยู่ 27,600 แต่นี้แค่250 25,000นะครับผมก็ ซื้อไปเลยละกันครับผมจะมาซื้ออยู่แล้วจะทำอะไรเยอะแยะซื้อได้กี่แพ็คอะเฮ้ยซื้อได้4แพ็คเลยเหรอ เฮ้ยน่าสนใจนะเนี่ยผมว่าทำไปเล่นไป จำนวนคงเหลือมันซื้อได้อย่างละ5แพ็คกว่าโอ้โห แบบนี้น่าสนว่ะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันวันอื่นอีกทีแต่วันนี้เดี๋ยวเรามาเปิดก่อนดีกว่า ครับผมจัดไปเฮ้ยแพ็กเกจทำค่อนข้างแบบ หรูหรานะครับเนี่ย ฮารูฮาราเลยโอเคกดไปครับ พูดให้เยอะไปทำไม ค่อนข้างจะฮารูฮารากันเลยโอเค ของแรกเชลเมื่อกี้ก็แทบจะไม่ได้อะไร ของแรกเชลเมื่อกี้ได้อะไรวะนี่ไงใช่ปะอ๋อเดี๋ยวไปเคลียร์นักเตะแป๊บนึง โอเคมากันต่อครับผม ได้เงินมาอยู่ไหนแล้วเมื่อกี้เงิน 1,000 M นี่นะครับกดไปเลย แล้วก็มันได้ไอ้การ์ดไอ้นี่มาด้วยนะครับผมการ์ด player อะไรการ์ดชื่อการ์ดอะไรวะ manager card นะครับผมได้มาเท่าไหร่วะ18มั้งเดี๋ยวลองไปดูใหม่ ว่ามีเท่าไหร่นะครับผมอื่นๆ17อันนะครับผมเราก็เอามาซื้ออันนี้ได้นะครับผม การ์ดเอามาแลกพวกเนี้ย ถือว่า ซื้อครั้งเดียวได้2ต่อนี่เท่าไหร่50โอ้โห50ชิ้นเลยเหรอ โอเคอันนี้ก็ได้วะ อันนี้แล้วก็อันนี้นะครับผมกดไป2อัน15ขอสัก10,000 M ก็พอไม่ขออะไรเยอะ250 บาท บางคนบอกหวังเยอะไอ้เหี้ย หวังเยอะไปมึงไอ้สัตว์ไร้สาระ ไอ้เหี้ยตังกูเติมกูไม่ให้กูหวังอีกไอ้สัตว์ <laughs> บ้าบอจริงๆตังเติมเองไอ้สัตว์ไม่ให้กูหวังด้วย โอเคครับผมการ์ดพวกหานี่ไม่ได้อะไรเนาะ โอเคเปิดไปดิถึง 1,000 M ป่ะนะโหมันจะถึงกับอะไรอ่ะ <laughs> 50 ถึง 500นะครับผมโอเคมาเปิดกันเลย R M U O กดไปเลย21มาเอ้ยคืนนี้มาดริดกับเรือใบสีฟ้านี่หว่า คลิปนี้ผมน่าจะลงคืนนี้เลยนะแต่ ไม่รู้โอ้ยซิมิการ์ดอ่ะ ซิมิการ์ดบอก5โอ้โห เข้ารอบรอรอบชิงนะลิเวอร์พูลเมื่อวาน ตบไป 3-2 อีกนะครับผม <laughs> เมื่อวานแบบบียาเรียวแม่งขึ้นนำลิเวอร์พูล 2-0 นี่ในกลุ่มคนรีบขาย ID ลิเวอร์พูลกันเต็มเลย หลังจากฟาบินโญ่ซัด 3-2 เท่านั้นแหละโอ้โหรู้เรื่องเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเราของเปิดของแรกเชียวกันดีกว่า ฟอร์มินโยซัดทีเดียวซื้อคืนกันแทบไม่ทัน อันนี้99บวกเลยเหรอ เฮ้ยปีเชลซีเหรอ แวนเนอร์เหรอ จัดไป บวก5ก็ดีโอ้บวก3อีกบวก5ก็ตั้ง109นะ ของบวก3ยามหน้ากันนี่หว่า โอเคครับผมเหลืออะไรบ้างนะเหลือแค่นี้ กดไป102อันนี้ของแรกเชลถ้าจำไม่ผิด หรือว่าจำผิด เฮ้ยกดไปเถอะ มาติเนสครับผม แล้วก็ อันนี้ดีกว่าอันนี้ของกากนะครับ21 NG ตัวบั๊กไม่รู้มันรีราคายังไม่ได้เปิดแพ็คมานานละ ตัวบั๊กโคตรเยอะอะ21 NG เบอร์22อังกฤษใครเนี่ยมั้งโอ้กดฟรีโอเครีราคาละก็ยังไม่รีเยอะ กดฟรีกดฟรายอะไรสักอย่างนะ อันนี้5 ถึง 7เปิดไปเลยดีกว่า ครับผมสูตร5นิ้วเหมือนเดิมดอเด็กเมาส์หายแล้วก็กดได้5นิ้ว เมื่อวานเปิดนึกว่าโรนัลโดมาไอสัตว์ BTB เบอร์7โอ้โหบวก6ก็ยังดีนะเอาจริงๆ ไปครับผมเมาส์หายกดพลัง5นิ้ว ปิดพัดลมแป๊บ เฮ้ย EBS เบอร์8ได้อยู่นะสเปนเฮียโร่ไอสัตว์ ตัวอย่างถูกเลยเฮียโร่เฮ้ยบวก7โอเค ก็ไม่ได้แย่ <laughs> เดี๋ยวนี้106เหลือ200ล้านละ ราคาตกจัดนะครับผมโอเค ไปไหนก่อนดี อันนี้มัน3 ถึง 8อะแต่ว่าแต่ stat มันสูงอยู่นะ เดี๋ยวผมมาใบนี้ก่อนดีกว่า เฮ้ยเหมือนสูตรเราจะมาว่ะดอดิกเมาส์หายกด5นิ้วนะดรอเรกเมาส์หาย กด5นิ้วไป ดีครับเมาส์หายละกดเลยเฮ้ยเมาส์ไม่โผล่ด้วยนะครับผมบวก8สักตัว ก็ยังดีนะเฮ้ย EBS อีกแล้วครับผมเบอร์4เอาดิ อิตาลีด้วยโอ้โหไม่คุ้นเลยมึงบวก8โอ้โหบวก6โอ้โหราคามึงบั๊กด้วยไงเพื่อน พลัง93ล่อไป 2,000 กว่าล้านไอ้สัตว์ดาเมียน โอเคครับผมใกล้ละสินะ ใกล้จะหมดละ โอเคครับผมอย่างน้อยๆขอบวก8สักตัวเถอะ นะครับผมได้เดี๋ยวได้มาจัดกันต่อนะครับแต่ถ้าบวก8ไม่ออกก็ไม่รู้จะเปิดทำไมอ่ะ เหมือนมึงทำมาล่อซื้ออะ เหมือนล่อตำรวจล่อยาบ้าไอ้สัตว์ กดไปเลย ขอ BTB ครับผม เมาส์หาย5นิ้ว กดแล้วครับผม EBS อีกแล้ว ขาประจำครับผมสเปนด้วย มาต้าบวก8ก็ได้นะโอ้โห ได้แต่ตัวพวกบั๊กว่ะ สายบวก8ก็ยังดีอ่ะโอเคครับผมไฮไลท์สุดท้ายแล้ว ไม่ต้องถามว่าคุ้มหรือเจ๊ง ประเมินมูลค่าไม่ได้เลยทีเดียวเชียว นักเตะพวกนั้นโอเคครับผมไป เมาส์หาย ใบนี้แต่ทีเด็ดนะครับผม93ด้วยแต่มัน3 ถึง 8ไง หวั่นใจว่ามันจะเดินแต่ไม่เอาไม่พูดดีกว่า พูดไปแล้วไอ้สัส <laughs> ไม่เอาไม่พูดดีกว่าครับผมกดไปเลยดอเด็กเมาส์หาย สูตรเหมือนจะมาดีแต่โอ้โห ไม่มีผิดครับผมฮอลแลนด์ด้วย รายการปะเนี่ยโอ้โห โอ้ย น่าจะประมาณนี้แหละครับผม เจ็บตัวอีกแล้วหาเรื่องเจ็บตัวอีกแล้วกูเจอกันคลิปหน้า ครับผมไปละ